ครอบครัวก็พร้อม บ้านก็รวย เรียนก็เก่ง ไม่น่าคิดสั้นเลยเนาะ เสียดายอนาคตอะ
หนูทำอะไรอะลูก
การบ้านค่ะ แม่คะ วันนี้ครูให้การบ้านมาหาความหมายของชื่อหนู ชื่อหนูหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ที่แม่ตั้งชื่อให้หนูว่าชื่อที่หนึ่งเนี่ย เพราะว่าแม่อยากให้หนูเป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นที่สองรองจากใคร อย่าทำให้แม่ผิดหวังนะลูกนะ
นี่ดูอันนี้ดิอันเนี้ยสร้อยเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยสวยจริง
อยากได้อะแต่ว่าราคามันสูงไปอะ
อะไรหรอ
ก็สร้อยข้อมืออ่ะอันเนี้ยเราอยากได้แต่ว่าเราไม่ได้มีตังค์ซื้อขนาดนั้น
ส่งร้านมาดิเดี๋ยวเราซื้อให้
จริงเหรอ
อืม
เหรอ
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังแล้วกัน
อุ้ยไม่ถึงใจดีจังเลยอ่ะขอบคุณนะ
เอาละค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาแจกผลสอบที่เราได้สอบก่อนเรียนกันไปนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวครูจะปล่อยให้เคลียร์งานกันนะ อย่าซนเสียงดังกันนะ โอเคไหม
โอเค เฮ้ยบิวตี้ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้27ที่หนึ่งอะ
28
โหไม่น่าพลาดเลยอะอีกแค่3คะแนนก็ได้เต็มแล้วอะ
แค่ห่างจากที่หนึ่งแค่คะแนนเดียวเองเธอจะเอาอะไรขนาดนั้นวะ
เออเออช่างเหอะครั้งหน้าไม่พลาดแน่
เฮ้ยนี่พ่อที่หนึ่งปะ
ใช่ทำไมอะ
ไม่เห็นหรอข่าวดังมากเลยนะว่าพ่อที่หนึ่งอ่ะวินิจฉัยโรคผิดแต่ทำให้คนถึงขั้นตายเลยล่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
น่าสงสารเนาะ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบที่หนึ่งหรอกนะ
ทำไมอะ
ก็ที่หนึ่งอ่ะชอบอวดรวยไม่เห็นหรอ
เออจริงนี่ก็ไม่ค่อยชอบที่หนึ่งเหมือนกันที่หนึ่งชอบอวดเก่งอะ
คนอย่างนั้นนะอวดเก่งตลอดแล้ว แต่ว่าพรุ่งเนี้ยวันหยุดพอดีเลยเราไปเที่ยวซีคอนกันไหม
ไปดิว่าจะไปซื้อหนังสือเพิ่มอะรู้สึกว่าคะแนนตก
คนเก่งอย่างบิวตี้อะนะใครจะมาแซงได้
โหมีตั้งเยอะแยะ นั่นไงมาแล้ว
บิวตี้ซิล่าไปซื้อขนมกันไหม
เอ้ยเราว่าวันนี้จะกลับเร็วเลิกเร็วพอดีเลยเรากลับกันไหม
เออไปกลับกัน
นี่คุณ นี่
ครับ
คุณเห็นข่าวนั้นไหม
อืมแล้วทำไมอ่ะ
ก็คุณวินิจฉัยโรคผิดไง
อืมแล้วคุณจะขุดขึ้นมาให้ผมรู้สึกผิดว่างั้น
ก็ข่าวมันดังไปทั่วโลกแบบนี้อ่ะเราจะทำยังไงต่ออ่ะ
แม่คะกลับมาแล้วเหรอคะ วันนี้หนูสอบเคมีได้28คะแนนด้วยค่ะ
คะแนนเต็มเท่าไหร่
30ค่ะ
ได้แค่นี้เองเหรอ
ค่ะ
ท็อปห้องได้เท่าไหร่
29ค่ะ
อีกแค่2 คะแนนทำไมทำไม่ได้ไม่ตั้งใจอ่านหนังสือใช่ไหม
แต่หนูพยายามเต็มที่แล้วนะคะ
เต็มที่ก็ต้องได้เต็มสิ
ค่ะหนูจะพยายามกว่านี้ค่ะ
รีบไปอ่านหนังสือซะอยากได้รองเขาอีกหรือไงอย่าทำให้ฉันผิดหวังพ่อแกนะ
ค่ะหนูจะไปอ่านแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะนักเรียน ข้อสอบวิชาฟิสิกส์60 นาที 60 ข้อ เริ่มทำได้ค่ะ
ครูคะ
ค่ะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะ เฮ้ยที่หนึ่งเป็นอะไรอ่ะครูคะที่หนึ่งสติค่ะ ที่หนึ่งที่หนึ่งเป็นอะไรลูก คุณแม่คะ น้องเป็นลมหมดสติไปตอนที่กำลังสอบอยู่นะคะ สุขภาพน้องช่วงนี้แลดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะ ถ้าไม่ยังไงคุณครูก็ขอฝากให้คุณแม่ดูแลน้องดีๆหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องสอบคุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณแม่พาน้องมาตามสอบทีหลังเลยก็ได้นะคะ
ที่หนึ่งนอนดึกอีกแล้วเหรอ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่านอนดึกวันนี้ครูเรียกแม่ไปคุยเนี่ยเป็นลมเป็นแล้งกลางห้องสอบมาคะแนนจะทำยังไงจะตามเพื่อนทันไหม
แต่ที่หนูนอนดึกเพราะว่าแม่ให้หนูอ่านหนังสือนะคะ
แกอย่ามาเถียงฉันนะไม่ใช่เป็นแม่แกนะที่ฉันพูดเนี่ยฉันหวังดีให้แกติดมหาลัยดีๆ
ค่ะ ไม่ทำอีกแล้วค่ะ
มันไม่ได้เก็บของดีๆเลย
แม่ แม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะของหนูนะ
ฉันบอกให้แกไปอ่านหนังสือแกมานั่งวาดรูปทำไมคะ
หนูจะเอาไปยื่นคณะอื่นเผื่อมันไม่ติดหมอ
ไม่ได้ แกต้องเป็นหมอเท่านั้นคนตระกูลเราก็เป็นแพทย์เป็นหมอกันทั้งนั้นแหละ
แต่หนูไม่ได้อยากเป็นหมออ่ะ แม่ไม่เคยเข้าใจอะไรหนูเลย หนูเป็นลูกแม่นะ เมื่อไหร่แม่จะเลิกบังคับหนูสักที หนูทำตามทุกอย่างที่แม่บอกอ่ะ
แกอย่ามาเถียงฉันนะ ฉันบอกแกกี่ครั้งละว่าเป็นแพทย์เป็นหมอเนี่ยดีที่สุดแล้ว อย่าทำให้ฉันต้องอายไปมากกว่านี้เลย ถ้าแค่นี้แกยังทำให้ฉันไม่ได้อะแกก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
อย่าทำให้แม่ผิดหวังนะลูกนะ
อย่าทำให้ฉันต้องอายไปมากกว่านี้เลย ถ้าแค่นี้แกยังทำให้ฉันไม่ได้อะ
คนอย่างนั้นนะอวดเก่งตลอดอยู่แล้ว
แกก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
บางคนชอบบอกว่าการฆ่าตัวตายเป็นการคิดสั้น หรือแค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันคือการสะสมต่างหาก สำหรับเราเขาคงคิดมาดีแล้วแหละว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุด และใช่ เราคือหนึ่งในนั้น